สวัสดีครับ อาจารย์Oat Guitar Trainer นะครับ อยากแต่งเพลงยุคนี้สมัยนี้ใช่ไหมครับ ก็เหมือนทุกยุคทุกสมัยครับ มันสตาร์ทจากแรงบันดาลใจนะ ผมว่ายุคนี้ สะดวกกว่าสมัยก่อนเยอะเลยครับ บอกหลักคร่าวๆก่อนนะครับ ในแบบที่ประสบการณ์ตัวอาจารย์โอ๊ตเองมีนะครับผม ปกติแล้วเราเป็นมือกีตาร์ใช่ป่ะ เรามีกีตาร์ใช่ไหมฮะ เราก็หยิบกีตาร์ขึ้นมา แล้วก็เล่นกีตาร์ เล่นสิ่งที่เขาเรียกว่า chord progression หรือว่าทางคอร์ดที่เรารู้สึกได้ ท่อน riff กีตาร์อะไรต่างๆเนี่ยแล้วเราก็เก็บสะสมไว้ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือจะอัดเทปไว้นะครับผม หรืออีกแบบหนึ่ง อยู่ๆมันก็ผุดขึ้นมาในหัวเมโลดี้หรืออะไรต่างๆ วิธีเดียวกันครับ อัดเทปไว้ แต่ยุคนี้สมัยนี้สะดวกกว่ามากครับ เรามีมือถือใช่ป่ะ แล้วก็ กดอัดแล้วก็บันทึกไว้ในมือถือได้ สะดวกสบายครับสมัยนี้ ทั้งสองแบบนะ หนึ่งคือคิดทางคอร์ดไว้ก่อน จะด้วยกีตาร์หรือด้วย เปียโนได้หมดเลยครับสอง มีเมโลดี้ฮัมมันขึ้นมา อัดไว้ในมือถือนะครับผม หรือ 3 อยู่ๆมันก็มี wording อะไรขึ้นมา อย่างเพลงที่ผมจะสาธิตใน ครั้งนี้นะครับ ก็คือ อยู่ๆมันมีคำว่า รองเท้าข้างซ้ายโผล่ขึ้นมา เราก็จดไว้ก่อน แล้วเราก็มาแตก มาต่อยอดว่า อีรองเท้าข้างซ้ายของเราเนี่ย เรื่องราวมันคืออะไร อะไรมันจะขยายความได้ ส่วนที่เหลือนี่คือกระบวนการเลยครับ จะเป็น process ในการที่เราจะ ขยายหรือว่าแต่งเพลงต่อได้นะครับ สมมุติเรามีทางคอร์ด เราได้ทางคอร์ดมาแล้ว แล้วเราก็เอา รองเท้าข้างซ้ายเนี่ยมาขยาย ซึ่งผมแต่งมันเรียบร้อยแล้วนะครับ มี 4 บรรทัดนะครับผมก็ได้ A1 พอดี 1 อันนะครับผม เพลงมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เธอมีรองเท้าข้างซ้ายเพียงข้างเดียว ส่วนข้างขวาเธอหายไป เธออยู่อย่างคนไม่พร้อมจะก้าวไป ใครเห็นบ้างไหมบอกที ได้เพลงขึ้นมาแล้วครับ ทีนี้เราก็จะค่อยๆขยายมันไปเรื่อยๆ ค่อยๆต่อเติมมันขึ้นไปเรื่อยๆ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเขียนเพลงครับผม